เอาล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับเก๋โตโต้คาค่ะ
ผมจ่อยโตโต้คาร์ครับ
กับช่วงแนะนำรถเข้าใหม่นะคะจากทางศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาค่ะ
โตออโต้คาร์ครับ
และวันนี้โอ้โห เท่มาก
ไม่น่าชมกันครับ
ล่ำ เท่สปอร์ตดุดันนะคะรถคันนี้
อ๋อ
กับตัว Hilux นะคะ Revo Rocco สองจุดแปด G Double Cab นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับสอง
ใช่ครับ
สภาพดูสวยมากเลยสีเทาด้วยนะคะ และนี้ก็คือมีการปรับโฉมด้วย
ตัวนี้ก็ สีเทายอดนิยมนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เยอะมากสีนี้
อืม
นะครับยอดนิยมจริงๆตัวนี้คือรักษาง่ายนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
มาครับ รถเข้าใหม่ทุกคันเราก็จะมา รีวิวให้ดูว่ารถเราคัดสภาพเกรดอะไรสวยขนาดไหนจะได้แบบ คนทั้งบ้านหรือลูกค้านำไปใช้ ก็เดี๋ยวแบบเข้าใจดีด้วยนะ
ได้ค่ะ
นะครับ แล้วก็วิธีการดูรถต่างๆเราก็จะอธิบายให้ทราบในคลิปนี้เลย
อ่า
นะครับ มาครับ เริ่มต้นที่ฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับฝากระโปรงหน้านี่ หน้านี่ไม่ใช่ ฝากระโปรงนี้
ใช่
นะครับ วิธีดูดูยังไงครับหนึ่งหัวน็อต ต่างๆนะครับไม่เคยขันไม่เคยถอดนะครับตัวนี้นะ
เออไม่ขยับเนาะ
น็อตไม่ขยับ
น็อตเดิม
ถ้ามีการขยับต้องดูว่าขยับไปทำอะไรเพราะอะไรทำไมเพราะว่าการถอดไปทำสี ส่วนมากส่วนมากนะอู่สีก็จะถอดไปทำสีนะ
ได้
ก็จะพ่นตรงติดตัวรถไม่ได้เพราะว่าสีละอองมันจะไปไกลมันกว้างนะครับพอเลยถอดออกไปแต่ตอนคันนี้น็อตเดิมๆจากโรงงาน
อือหือ ค่ะ จ้ะ
น็อตไม่เคยถอด ทั้งบนและล่างนะครับตะเข็บข้างต่างๆก็สามารถจิกเขาได้นะครับรูต่างๆ
ครับผม
ก็ยังกลมไม่มีบิดมีเบี้ยวนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆก็ยังเดิมๆจากโรงงานสติ๊กเกอร์ต่างๆวิธีการต่างๆข้อระวังต่างๆก็ยังอยู่สวยๆนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนก็เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนั้นตัวนั้นนะมองไม่ค่อยเห็น
ตัวปั๊ม Toyota
อ่าฮะตัวปั๊ม Toyota ต้องอยู่ตำแหน่งนั้นเท่านั้นนะครับสำหรับตัว
ค่ะ ค่ะด้านขวามืออ่ะฮะ
รีโวนะ มาครับมาดู body หลักกันเอ้ยตัวนี้สวยฝากระโปรงหน้าสวย
ไม่ถอด
ดู body หลักนะฮะ body หลักก็คือ
ควงแขนซ้ายขวา
ซุ้มล้อโครงแขนซ้ายขวาแล้วก็คานหน้านะครับตัวนี้
ค่ะ
ซุ้มล้อ ซ้ายขวา เดิมๆจากโรงงานสีจะออกสีเทาออกด้านๆนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆรูต่างๆยังกลมยังแน่นดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็โครงแขนซ้ายขวา จะพิเศษหน่อยข้างข้างซ้ายนะจะมีแผ่นเพจนะโครงแขนเขาจะมีแผ่นเพจนะ
ใช่แล้ว
แผ่นเพจมอก แผ่นเพจนี้ดูเพื่อ เรียกตัวถัง วันปีผลิต
ค่ะ
เลขเครื่องยนต์
รหัสย่อสี
นะครับรหัสต่างๆอยู่ตรงนี้หมดนะครับต้องตรงกันนะครับ
จ้ะ
ต่อไปนะครับโครงแขนเนี่ยก็ เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันไม่เคยแกะเคยถอดทั้งฝั่งซุ้มล้อต่างๆเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับคานหน้าจะมีอยู่สามคานซ้ายขวาและกลางนะครับตัวกลางนี่สามารถถอดได้นะสามารถถอดได้ไม่ต้องกังวลนะครับถอดทำอะไรยังไงเพราะว่าหนึ่งนะครับพัดลมแอร์ต่างๆจะมีการถอดสามารถถอดออกได้นะครับ เดิมๆดูยังไงนะครับหนึ่งนะครับ ซ้ายขวานี่จะมี เม็ดอาร์คติดกับโครงแขนนะครับส่วนคานกลางเนี่ยจะมีลูกศร นะครับตัวเลขจะไม่มีนะครับถ้ามีตัวเลขจะเป็นพวกวีโก้นะ แล้วก็จุดสำคัญอีกอย่างนึงก็คือน็อตต้องเป็นสีดำนะครับน็อต จะเป็นสีตัวตัวรถไม่ได้นะจะเป็นสีอื่นไม่ได้ต้องเป็นสีดำเท่านั้น
น้องสีดำไม่ว่าค่ะจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับเท่านั้นนะเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ครับผม
โอเคครับบอดี้หลักด้านหน้าสวยเกรด A นะครับคานเดิมฝาเดิมนะครับซุ้มล้อต่างๆเดิมหมดนะครับต่อไปเครื่องยนต์
มาดูเครื่องยนต์อ่ะ
เครื่องยนต์ดูยังไงนะครับหนึ่ง ชักก้านน้ำมันเครื่องก่อนประการแรกนะสตาร์ทเครื่องชักก้านดูว่ามีควันมีไอออกไหมนะครับถ้ามีควันมีไอออกนั่นไม่ดีครับเครื่องหลวมครับ
อืมค่ะ อืม เครื่องหลวม
นะครับจะแตกต่างกับอีซูนะแต่เป็นอีซูเนี่ยถ้าดึงชักขึ้นมาในควันก็จะขึ้นนะปกติของเขาแต่
อ๋อ
ของ Toyota เนี่ย จะไม่มีควันขึ้นนะจะเงียบนิ่งนะครับแล้วก็วิธีดูอีกอย่างหนึ่งเปิดฝาตรงที่เติมน้ำมันเครื่องลงไปเปิดดูว่ามันมีการ กระจายขึ้นมาหรือเปล่าถ้ามีการกระจายคือแรงอัด มันจะดีกว่านะครับมันจะแบบพึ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 บออกมาด้านนอกนะครับแรงอัดนะครับมันก็คือน้ำมันเครื่องก็กระเด็นออกมาต้องระวังนะครับต้องระวัง
อื มค่ะค่ะค่ะ ค่ะ เข้าหน้าได้
จะเข้าหน้าได้นะครับนี่คือวิธีการเช็คเครื่องยนต์โดยเบื้องต้นนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญต่างๆภายนอกนะครับมาดูภายนอกกันบ้างภายนอกนี่ดูอะไรบ้างหนึ่งหัวน็อตสองจุด
จ้ะ เบื้องต้น อ่า
mark ต่างๆจาก คิว ซี ของเขานะครับคือแบบสีแต้มต่างๆนะครับนี่คือวิธีดูเบื้องต้นนะ สีต่างๆจุด mark ต่างๆยังอยู่ครบนะครับยังเดิมๆจากโรงงานจุด mark สีนี่ก็คือ color mark เนาะเดิมๆตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด คือ สองพันแปดร้อย ซีซี นั่นเองตัวนี้ให้
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรค่ะ
จบ
จบค่ะ
ครับเครื่องยนต์เดิมๆแต่ตัวนี้ไม่ต้องห่วง
โอเค ครับผม
เครื่องยนต์และเกียร์ที่โตโยต้าคาร์ของเรามีการรับประกันสองปี
โอ้โห
เอาไปเลยทุกคัน
ก็คือต้องบอกว่าเราไม่ได้ว่าจะขายอย่างเดียวเรามีบริการหลังการขายด้วยนะคะเพราะว่าเราเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจค่ะ
ครับผม ครับ
มาต่อกันกับด้านข้างนะคะตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กสีดำเลยขนาด สิบแปด นิ้วเนาะเพราะเป็นตัว Rocco นะคะแน่นอนล้อเขาก็ไม่ธรรมดาด้วยยางสภาพยังดูใหม่อยู่เลยค่ะกูรูยางตัวนี้สภาพเป็นอย่างไรเราจะเดินเต้นลีลากันเหรอคะ
ครับ โอเค แม็กของ Rocco นี่ก็จะเป็นมีเอกลักษณ์ แม็กจะมีเอกลักษณ์เขาเป็นสีดำนะครับห้าก้านแล้วก็มีรูด้านบนนะครับนี่คือแม็ก Rocco สองจุดแปด นะถ้าเป็น สองจุดสี่
ค่ะ
ก็เป็นอีกแม็กหนึ่งนะจะแม็กเหมือนใบพัดนะแต่คันนี้แม็กสวยๆเดิมๆจากโรงงาน ยางตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีนี้ปีอะไร
ยี่สิบสองปีเดียว
ยี่สิบสอง เพิ่งขับได้ปีเดียว
ใช่ค่ะ
และก็ตัวนี้สัปดาห์ที่ สี่สิบสาม สัปดาห์ที่สามตึ๊บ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 
เดือนสิบ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนมีสี่อาทิตย์สี่อาทิตย์มีหนึ่งเดือนก็ประมาณสิบเอ็ดประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดสิบกว่านะครับ
เดือนที่สิบ อืม สิบกว่า
สิบกว่า
จ้ะ
นะครับตัวนี้ก็
อ่ะจบแล้วล้อ
ล้อนี่สวยๆผมให้
จ้ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอเค
แปดสิบเปอร์เซ็นต์สามารถขับได้ ยาวๆยังไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับถ้าจอดนี่
ใช่แล้ว
นี่ไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ใช่แล้วค่ะ กระจกมองข้างนะคะเป็นสีดำนะตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะที่จับประตูก็เป็นสีดำนะคะแล้วก็เป็นตัว Smart Keyless ด้วยสามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อ
ตัวนี้ก็จะมีบันไดให้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว
ใช่แล้ว
ยกสูงเนาะ มาครับวิธีดูประตูนะครับประตูด้านหน้าซ้ายนะครับหนึ่ง ประตูของ toyota ทุกคันนะครับตัวนี้เม็ดอาร์คเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับสามารถดูง่ายนะครับเม็ดอาร์คเยอะดูง่ายมากนะครับแล้วก็วิธีดูด้านบนมีกี่เม็ดด้านล่างมีกี่เม็ดนะครับแล้วก็ตะเข็บข้างเดิมๆจากโรงงานนี่มีกี่เม็ดครับคุณเก๋ห้า สี่ นะครับด้านบนตรงนี้ตรงเสาด้านหน้าเนี่ยจะมีห้าเม็ดด้านล่างนี่จะมีสี่เม็ดและตรงกรประตูอีกสองเม็ดนะครับนี่วิธีจำง่ายๆนะครับห้า สี่ สองเหมือน ทีมบอลเลย นะครับ ต่อมาซับในนะครับซับในต่างๆด้าน หน้าซ้ายนี่ก็เม็ดอาร์คค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็
ถี่ด้วย
ทีทีในที่นี้ก็คือแบบค่อนข้างจะเยอะเยอะเยอะเพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่าการเชื่อม ต่างๆของเม็ดอาร์คเขานี่เขาก็แบบมีความมั่นคงและแข็งแรงนะครับซับนงซับในดูดีๆนะครับแต่คันนี้เดิมๆแน่นอนเอาผมปิดประตู มาครับ ต่อมา คันนี้ก็ประตูก็เหมือนกันครับ
จะอยู่ด้านล่างห้าเมตร
เม็ดอาร์คห้าเม็ดนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยแล้วก็ตะเข็บข้างเนี่ยก็
ค่ะ
เอ่อจะไปทางแบบค่อนข้างจะหนา
หนา
หนานะครับค่อนข้างจะหนาแล้วก็เม็ดอาร์คตรงกรประตู
ค่ะ
ตรงเห็นต้องมองมองเห็นนะฮะตัวนี้มันจะบางๆนะ
อืม
ซับในด้านหลังขวาเอ้ยหลังซ้ายนะฮะตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกัน นะครับซับนงซับในสวยงามนะครับตัวนี้เดิมๆเหมือนกัน ไม่มีซับในไม่เคยพ่นนะครับเม็ดอาร์คไม่เคยตกแต่งนะ เดิมๆดูง่ายครับเดิมๆดูง่ายและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวตัวห้องโดยสารตัวกระบะนะครับตัวกระบะดูยังไงนะครับหนึ่งเม็ดอาร์คตรงขอบกระบะตรงสันกระบะตรงนี้นะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับตัวนี้มีจะมีเม็ดอาร์คและสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงก็คือคัสซีคัสซีเนี่ย ดูว่ามีสนิมไหมมีตามดไหมต้องดูให้ดีนะครับตัวนี้เริ่มเพิ่งเข้ามาใหม่เรามีการตกแต่งติดสติกเกอร์เข้าไปนะครับเพราะว่ามามันไม่มีสติกเกอร์นะครับเราก็เริ่มมีการเพิ่มสติกเกอร์เข้าไปให้มันดูเป็น
ตามด
Rocco ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับตัวนี้เพิ่มลายไปหน่อยนึงนะครับ
จ้ะ อ่ะด้านหลังนะคะกระจกเป็นระบบไร้ฝ้าก็จะมีไฟเบรกแล้วก็ได้กล้องมองหลังด้วยนะคะกันชนหลังก็จะเป็นสไตล์ Rocco ของเขาเลย
ใช่ครับ
ดูเท่มากๆด้านหลังดูตรงไหนยังไงบ้าง
ครับผม ตอนนี้คันนี้นะผมย้ำอีกครั้งนะตัวนี้เป็นตัว Rocco นะครับตัวนี้ ยังขาดเอ่อเขาเรียกว่า
roll bar
roll bar หลังนะครับยังขาด roll bar หลังนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับ
เดี๋ยวเดินทางมา
เดี๋ยวเดินทาง
กำลังเดินทางมามาไม่พร้อมกัน
นะครับ
อันนี้นั่งเครื่องมา roll bar กำลังนั่งรถไฟตามมาอยู่
ครับผมมา มาดูฝาท้าย
อย่ามองข้ามมุกหนูสิ
เอ๊ะอะไรนะ
พอไปต่อ
อะไรวะนั่งเครื่องบินนั่งรถไฟ
ต่อต่อต่อนี่ดูซับในค่ะนะคะก็จะมีนี่
แล้วไงต่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ตะเข็บ ตะเข็บในตะเข็บใน
ผมเริ่มงงมา
ตะเข็บใน
ฝาท้ายดูยังไงนะครับหนึ่งตะเข็บ ค่อนข้างจะกลมๆนะครับด้านในจะเป็นแบนหน่อยนะเดิมๆจากโรงงานสามารถจิกได้เขาได้นะครับแล้วก็ ตรงกระบะนะครับตัวนี้จะมีเม็ดอาร์ค
สอง
เม็ดอาร์ค
สาม
เม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ
จ้ะสี่
ใช่ครับแล้วก็ตรงขอบกระบะก็จะมีเม็ดอาร์คเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เดิมๆจะเอ้าเอ้า
ห้า หก
หวยออกแล้วเอาไว้งวดหน้า
ไม่นับดูไงว่าเม็ดอาร์เท่าไหร่
นะครับ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานครับรถสวยดูง่ายครับวิธีดูก็ประมาณนี้ครับ โอเค
มาดูฝั่งทางด้านขวานะคะ
ฝั่งด้านขวานะครับด้านขวานี่ก็ดูเหมือนกันกับด้านซ้ายนะดูตะกุงตะเข็บข้างเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญที่ด้านขวาดูคัสซีด้านขวาจะมีเลข คัสซีหรือเลขตัวถังนะครับว่าดูว่าบิดเบี้ยวหรือเปล่ามีการตกแต่งแต่งเติมมาหรือเปล่านะครับตัวนี้ที่ทางของเรานี่ดูมาเรียบร้อยแล้วครับคมชัดลึกสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอน
ได้ค่ะอ่ะ
ครับเอารถไฟใหม่รถไฟใหม่ อ่ะครับมาประตูนะครับประตูเหมือนกัน ประตูด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ย ตำแหน่งเม็ดอาร์ค ตะเข็บข้างต่างๆจะเหมือนกันนะจะเหมือนกันนะผมย้ำนะจะเหมือนกันอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะ ผมย้ำไว้ก่อนนะเนี่ยเดิมๆนะครับเม็ดดงเม็ดอาร์คนี่ตรงนี้จะบางแล้วก็ตรงนี้ห้าเม็ดนะครับตรงนี้ก็สวยนะครับส่วนซับในด้านหลัง เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันไม่เคยพ่นไม่เคย เม็ดอาร์คไม่เคยตกแต่งหนึ่งนะครับ การที่แบบว่ามีการพ่นเสาตรงนี้พ่นซับในนะครับการที่พ่นซับในต้องดูว่าเม็ดอาร์คอยู่ตำแหน่งเดิมไหมมีการตกแต่งอะไรไหมด้วยนะครับเพราะว่า อู่ประกันไม่ใช่ผมไม่โทษอู่นะคือ อู่ประกันบางแค่บางบางบางอู่เขาอาจจะรับช่างมาใหม่
อืม
เราอาจจะไม่ทราบว่าพ่นทับ
อาจจะ ยังยังประสบการณ์ยังน้อย
ใช่ครับบางท่านนะผมบางท่านนะ
ค่ะ บางท่านแล้วก็บางที่เนาะ
ผมบอก ท่านนะครับบางที่นะครับมา ประตู ผมก็หมุนเหมือนหนังอินเดียเลย
อะไรนะ
มาหมุนหน้าหมุนหลังเนี่ย
บทอะไรนะ
หมุนหมุนหมุนตัว
หมุน หมุนทำไมอ่ะ
เอาก็ เหมือนหนังอินเดีย
โอ้
จะเอ๋เงี้ยนะแต่ได้เอ๋นะครับ เอาล่ะ เม็ดอาร์คนะครับตรงด้านบนเนี่ย ต้องเหมือนกันนะครับซ้ายขวาเหมือนกันหน้าหลังนะหน้าหลังนะ เหมือนกันนะตัวนี้ข้างหน้าก็ด้านหน้านะครับด้านหลังก็ด้านหลังนะตัวเหมือนกันเม็ดอาร์คอยู่ครบตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็ซับใน คันนี้สวยนะจริงๆแล้วอ่ะ
ยังเดิมๆหมดเลยนะเนี่ย
ซับใน เดิมๆจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์ค ทีเหมือนกันกับด้านด้านซ้ายเลยเหมือนกันตำแหน่งเดียวกันนะครับซับในซับในเดิมนะครับตัวนี้สวย มา
มาสรุปโดยรวมค่ะ รอบๆคัน เป็นอย่างไรบ้าง
สรุปโดยรวมนะครับรอบคันนะครับ
ค่ะ
คันนี้ย้ำนะครับตัวนี้เป็นตัว Revo สองจุดแปด G Rocco นะครับขับสองนะตัวนี้ปี สองพัน
สิบแปดค่ะ
จริงหรือเปล่าอ่ะปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้รถสีเทายอดนิยมนะครับตัวนี้รถบอดี้สวยเกรด A นะครับแต่ยังขาด roll bar
อ้าวไม่ใช่เหรอมันขำอะไรอ่ะไม่ใช่สิบแปดเหรอ เออแล้วมันขำอะไรอ่ะ
เอ้า
มันขำอ่ะ
สรุปยังไงเนี่ย
เขาขำเราอ่ะเขาขำเราอ่ะ
นะครับตัวคันนี้คันนี้ก็ รถสวย นะครับรถสวย
มันยืนบ่นกับแม่ซื้ออีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
อะไร
รถสวยเกรด A นะครับขาดแค่
จ้ะ
roll bar เท่านั้นนะครับตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงานสีค่อนข้างจะเต็มนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
และแต่ตอนนี้ช่างกล้องผมไม่เต็มแล้ว
เต็มมันยืนหัวล้ออะไรก็ไม่รู้สักพักหนึ่งมันยืนคุยคนเดียวหนูก็
ครับ
คุยกับใครวะโอเครอบนอกสวยสภาพเดิมนะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะไปค่ะ มาดูด้านในตัวรถนะคะจะบอกว่าด้านในเขาเท่มากเลยนะเขาแบบคุมโทนสีดำอ่ะ
ใช่ครับ ดุดันสีดำโทนดำเลยเนาะ
ใช่ ใช่โทนดำเลยแต่ว่าไม่ได้แบบดำแล้วมีคราบสกปรกเป็นรอยด่างเลยนะสะอาดสะอ้านมากใหม่มาก
ครับ
นะคะสวยอ่ะคอนโซลด้านหน้าก็สภาพสวยด้านหน้าออปชั่นอะไรยังไงบ้างคะโกโรจ๋า
ครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว Revo Rocco นะครับตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาคือแบบดุดันนะครับคือ่ภายในโทนสีดำ
ครับผม ใช ใช่แล้วค่ะ
หลังคาดำทุกอย่างเบาะดำคอนโซลดำหมดเลยนะครับวันนี้
ดำ อ่าฮะ
แบบดูแบบหล่อเท่ smart นะครับมาครับ
ใช่แล้ว
มาดูฟังก์ชันต่างๆออปชันต่างๆนะครับส่วนด้านหน้านะ ทำไมมันติ้งนิ่งติ้งนิ่งตลอดเลยตัวจับนะครับ ตัวนี้ก็พวงมาลัยแบบสามก้านมี multi ทั้งสองฝั่งนะครับ พร้อม cruise control นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม start stop เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถแบบกดแค่กดก็ติดแล้วนะครับ คอนโซลหน้ายังใหม่ๆสวยๆนะครับก็
สวยจริง
ตัดด้วยลายด้วยสีดำดำเงาแล้วก็โครเมียมนะครับตัวนี้ก็
สีดำเงา ค่ะ
ออกแบบมาได้สวยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ
ใช่
ส่วนจอตัวนี้ก็สามารถ เล่นอะไรได้บ้าง
ได้ทุกอย่าง
บลูทูธ
ซี ดี ดี วี ดี
แล้วก็
เชื่อมต่อเน
Navigator
ค่ะ
นะครับ และถัดลงมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอร์แบบ ดิจิตอลนะครับ
ดิจิตอลโอเค
สามารถปรับองศาได้ตามใจคุณนะครับ สปง speed แอร์ได้หมดนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็สวยๆจากโรงงานเช่นเดียวกัน ออกแบบมาดีๆนะ ลงตัวดีนะ
ลงตัวค่ะ
แล้วด้านล่างถัดลงมาก็จะมี ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไว้ชาร์จแบตต่างๆ แล้วก็ ยู เอส บี เนาะตัวนี้นะ
ใช่ยู
ตัวนี้ยู
เอส บีเอ
เอส
ยู เอ็กซ์
ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็
ค่ะ
Auto Start Stop นะครับ ตัวนี้บางท่านอาจจะใช้ก็ดี บางท่านอาจจะไม่ใช้ก็ดีนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยแนะนำว่าอย่าใช้ดีกว่า
อือหือ
เพราะว่ามันจะทำให้ไดสตาร์ทเราเสียได้ง่าย เราจะเสียค่าใช้จ่ายแบบโดยใช้เหตุเขาเรียก
อือหือ
มันจะแบบมีข้อดีแล้วก็เสียนะครับ หนึ่งข้อดีก็คือประหยัดน้ำมัน สองข้อเสียไดสตาร์ทพังไวนะครับ
อือหือ
นี่คือ เปรียบเทียบให้ฟัง
จ้ะ
แล้วก็ตัวนี้มีการลื่นไถลนะครับ ฝั่งถัดมาก็มีไฟสองโวลต์เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ แท่นเกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์แบบออโต้เนาะ ตัวนี้ก็สามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้
อืม
บวกลบนะครับ
ค่ะ
เป็นเกียร์ออโต้สามารถเกียร์ธรรมดา แล้วก็มี Eco Mode Power Mode นะครับ Eco Mode หมายถึงประหยัดน้ำมันนะ
จ้ะ
ส่วน Power Mode เนี่ยก็เป็นแบบคล้ายๆแบบโหมดสปอร์ตนะครับ
สปอร์ตนิดนึง
ตัวนี้ก็
ค่ะ
เพิ่มเติมแบบ
ตึกรัวเลยสปอร์ตอืม
เพิ่มเติมก็จะ ทดแทนการกินน้ำมันมากขึ้น
อ่า
ผลัดกันนะครับ
จ้ะ
ตัวนี้เกียร์ เอ้ยไม่ใช่เกียร์ เบรกมือยังเป็นเป็นเบรกมือแบบดึงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเบรกมือไฟฟ้านะ และด้าน เกียร์กลางตรงนี้ก็จะมีไฟไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ร้อยวัตต์นะครับ สามารถชาร์จแบตได้ แบตมือถือได้ สบายนะครับ
ครับผม
และสิ่งสำคัญคันนี้นะครับ ตัว Revo นี่ฮะ Revo Rocco นะครับ จุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ สังเกตง่ายๆว่าเรือนไมล์ของ Rocco นี่จะเป็นสีขาว
อือหือ
นะครับผมย้ำนะครับ เรือนไมล์ของ Rocco เป็นสีขาว ของ Prerunner จะเป็นออกสีฟ้านะครับ
ค่ะ
ต้องต้องดูให้ดีนะครับ ติดสติ๊กเกอร์มาติดภายในมาใหม่เป็น Rocco แต่เรือนไมล์เนี่ยเป็นสีฟ้าเนี่ย คุณ ผ่านนะครับ ต้องล็อก
อืมเป็นจุดสังเกตของตัว
ต้องไมไมล์ขาว
Rocco อย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
นะคะ
ด้านหลังเป็นไงบ้าง
อ่ะ ด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่านั่งสบายอยู่นะ เป็นรูปแบบสี่ประตูนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีแอร์ให้แบบนี้เลย ได้ความเย็นที่ทั่วถึงอย่างแน่นอนค่ะ ด้านหลังเบาะคู่หน้าก็จะมีเป็นที่แขวนของรับน้ำหนักได้ สี่ กิโลกรัม ตัวเบาะสภาพสวยงามนะคะ เห็นไหม ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยขาด แล้วก็บ้านไหนมีเด็กเล็กเนี่ย เรามีตัวยึดเบาะเด็กหรือว่าคาร์ซีทให้ด้วย ตรงกลางกรณีที่ว่าไม่มีคนนั่งก็ดึงออกมาค่ะ เป็นที่วางแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้แบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญบอกเลยว่าคันนี้มาพร้อมกับแอร์แบ็กรอบคันด้วย แล้วก็
ใช่ครับ
ระบบเสียงก็จัดเต็มนะคะ ได้ลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ถือได้ว่าสวยอะสวยทั้งภายนอกภายในนะคะสภาพเดิมๆ
ครับ
แล้วก็การตกแต่งดีไซน์อะไรต่างๆนะคะคือออกแบบมาได้สมกับเป็น Rocco สายดุอะไรเงี้ยดูสปอร์ตดูดุมากยิ่งขึ้นดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผม
คันนี้ใครสนใจค่ะ ที่โตโต้คาร์ของเราเนี่ยขายอยู่ที่ แทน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  แปดแสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
จริงๆจริงๆนะครับคือรถเข้าใหม่ทุกคันเนี่ยผมยังไม่ทราบราคานะแต่ผมจะรู้ว่ารถจะเข้ามาวันไหนอะไรยังไงแต่ราคาเนี่ยคุณเก๋เขาจะแม่นกว่าผมนะครับเพราะว่าทำไม
นะคะ ค่ะ อ่า ใช่แล้ว
ไม่เห็นจะพูดออกก่อนสักทีเลยอย่างเงี้ยคือราคาเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆนะครับ
อือหือ
เราไม่ได้แบบเตรียมกันมาก่อน
ไม่เราก็แบบอยากเปิดตัวให้อลังการไง
ว่าเนี่ย
ก็แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน
เออ
บาทได้อย่างที่เห็นเลยสภาพสวยพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ
ครับผม
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยตามช่องทางต่างๆของเราเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ทั้ง Facebook ไลน์ TikTok Instagram นะคะเว็บไซต์ YouTube หรือใครใจร้อนโทรมาเลยค่ะกูรูขาพูดคุยได้กับกูรูของเรา
ครับผม สามารถติดต่อเราได้นะครับเป็นเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ดนะครับโทรมาปรึกษาเครดิต
ใช่แล้วค่ะ
การออกรถเงินดาวน์ผ่อนเท่าไหร่ คุณสามารถออกรถคนเดียวได้ไหมก็สามารถติดต่อมาได้ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย
อือฮึ ใช่
นะครับ
แนะนำให้แบบลองพูดคุยดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งคิดตัดสินใจไปเองเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังความคุ้มค่ากันว่าทำไมคุณถึงต้องซื้อรถคันนี้ค่ะ
ครับ ครับผมตัวนี้ก็ย้ำอีกครั้งนะตัวนี้ตัว Revo สองจุดแปด Rocco นะครับตัว G นะ ปี สองพันสิบแปด
สิบแปดค่ะ
นะครับได้สี่ประตูแบบขับง่ายด้วยเกียร์ออโต้นะความคุ้มค่าคันนี้หนึ่งนะครับรถบอดี้สวยเกรด A สวยไม่ถอดนะครับ สีค่อนข้างเต็มยางก็ใหม่นะครับแล้วก็ภายในก็ยังไม่ยังไม่โทรม
ไม่โทรมไม่ช้ำ
นะครับยังขับได้ รัวๆเลยนะครับได้รัวๆเลยยาวๆนะครับเลขไมล์อ่ะผมย้ำเลขไมล์บางท่านอาจจะ
จ้ะ
หลายหลายท่านหลายท่านดีกว่าเพราะว่าดูคลิปเราเราอาจ
อ่า
มีคันแบบว่าเพิ่มเติมแบบมีเลขไมล์หรือเปล่าอ่ะเลขไมล์คันนี้
เลขไมล์มีสีบ้าขับรถไม่มีเลขไมล์
เก้าหมื่นกิโล ได้ไปคุ้มแน่นอนสำหรับราคา
ค่ะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ครับผมแล้วก็ทางโตโต้คาร์เขามีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสองปีแล้วก็อะไรนะเจ็ดเจ็ดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายการ
ครอบคลุม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการนะคะแล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
ครับผม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศให้ด้วยนะคะ ได้ยินแบบนี้แล้วใครสนใจซื้อได้ต้องรีบซื้อค่ะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณกูรูของเรานะคะ พี่จ่อยมาให้ความรู้อีกแล้วนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วค่ะ ไว้เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกทีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ไปแล้วไปแล้ว